นี่เนื้อเพลง
ผมพัดละครับ
อันนี้จ้ะ แบ่งท่อน เห็นท่อนร้องที่ครูแบ่งให้ร้องกันใหม่แล้วใช่ไหม เราจะไม่ร้องให้เหมือนวันก่อนนะเดี๋ยวมันจะซ้ำ ไม่มีปัญหากันนะ
ไม่มีจ้ะ
แต่ฉันมี แบ่งท่อนใหม่ยังไงทำไมท่อนฮุกมีแต่นางล่าร้องคนเดียวอ่ะไม่ยุติธรรมเลย
ที่แบ่งท่อนร้องแบบนี้ก็เพื่อความไพเราะของเพลงไง
มันก็แค่ข้ออ้าง คิดจะร้องเพลงคู่กับฉันแต่ให้ฉันเป็นแค่ไม้ประดับแบบนี้เนี่ยนะฉันไม่ยอมหรอก
ไม่มีใครเขาคิดแบบนั้นหรอกนะ
ไม่คิดแล้วแบ่งท่อนแบบนี้เนี่ยนะ ฉันไม่ร้องด้วยให้เสียเวลา
นี่
น่า
พระชา นี่เธอ โอ้ย
ครู นี่เธอทำเกินไปแล้วนะ
โอ้ย
แล้วจะทำไม
มานี่
ล่าล่า
ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นนักร้องมาได้ยังไง ถึงทำลายของสำคัญอย่างโน้ตเพลงได้ ไปขอโทษครูเดี๋ยวนี้
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
ฉันจะไม่ทนกับคนอย่างเธอแล้วนะ
จับฉันไว้ทำไมอ่ะไปจับมันไว้สิ ไปจับมันไว้ โอ๊ยปล่อยฉันโอ๊ยแก จับมันดีๆหน่อยสิ
จับอยู่นี่ไง
ทำไม
เดี๋ยวก็ตายกันพอดีหรอก
นางล่าเหรอ
ฉันเนี่ย
แก ปล่อยฉันนะแกทำอะไร
ล่าหยุดได้แล้วล่า